สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของกระผมมีสมาชิกในกลุ่มทั้งหมดสามคนประกอบไปด้วย
สวัสดีครับผมชื่อนายสารัตน์วิยติตมาจากโรงเรียนวชิรธรรมสถิตครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายระเมฆยังจุ้ยมาจากโรงเรียนวชิรธรรมสถิตครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายภูผา บัวศรีครับ มาจากโรงเรียนวชิรธรรมสถิตครับ จากการที่พวกกับผมได้เรียนวิชางานเชื่อมไฟฟ้าเบื้องต้นรหัสวิชา หนึ่งหนึ่งศูนย์สามหนึ่งสามศูนย์หนึ่ง กับคุณครูธีระพงศ์ คชเสน พวกผมมีความรู้ในการเชื่อมโลหะด้วยไฟฟ้า ในตำแหน่งท่าเชื่อมและรอยต่อต่างๆ จากการได้ลงฝึกปฏิบัติการเริ่มต้นอาร์ค โดยการฝึกเชื่อมเป็นจุด การเริ่มต้น อาร์คเป็นหัวใจสำคัญของการเริ่มต้น เชื่อมในท่าอื่นๆต่อไป จะต้องฝึกบ่อยจนเกิดความชำนาญ ก่อนลงมือปฏิบัติต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญ ต้องสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันทุกครั้ง จะประกอบไปด้วย หนึ่ง เสื้อหนัง สอง ปลอกแขน สาม ถุงมือหนัง สี่ คีมกับชิ้นงานร้อน เพื่อป้องกันความร้อนจากงานเชื่อม ห้า ค้อนเคาะสแลก หก แปรงลวด เพื่อทำความสะอาดชิ้นงานครับ หน้ากากเชื่อม ใช้มองการเชื่อมโดยทั่วไปมีอยู่สองแบบ คือแบบสวมหัวและแบบมือถือครับ แนะนำลวดเชื่อมนะครับ ลวดเชื่อมก็จะเป็นลวดเชื่อมหุ้มฟลักขนาด สามจุดสอง มิลนะมิลลิเมตรครับ สอง กระแสไฟที่ใช้คือกระแสตรง ปรับกระแสไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ มุมลวดเชื่อมมีอยู่สองมุมครับ คือมุมงานกับมุมลวดเชื่อม มุมงานจะอยู่ที่ เก้าสิบ องศานะครับ จะตั้งตรง แล้วก็มุมเดินลวดก็จะอยู่ที่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า องศานะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วเอียงไปตามทิศทางความเชื่อม ถ้าถนัดขวาก็ให้เชื่อมจากซ้ายไปขวานะครับ ครับสี่ระยะอาร์คเท่ากับความโตลวดที่ใช้ก็คือ สามจุดสอง มิลนะครับ ระยะอาร์คก็คือจากปลายถึงลวดเชื่อมชิ้นงานครับ ควบคุมเวลาเชื่อมให้เหมาะสมประมาณ สาม วินาทีก่อนยกลวดขึ้นจากชิ้นงาน หก ขั้นตอนวาง ต่อไปวางชิ้นงานในท่าราบให้ขนานลำตัว หรือท่ายืนในท่าที่ถนัดใช้ลวดเคาะนะครับหรือเกียร์ชิ้นงาน มา ชิ้นงานเบาๆ เมื่อลวดอาร์คกับชิ้นงานให้ยกลวด ขึ้นมา ควบคุมระยะอาร์คให้เหมาะสม ลำดับต่อไป มาชมสาธิตได้เลยครับ นะครับในการทำความสะอาด โดยเชื่อมนะครับให้เคาะสลักเบาๆนะครับเคาะห้ามเคาะเข้าตัวเองนะครับให้เคาะออกนอกตัวเองแบบนี้นะครับ ครับทำความสะอาดลวดเชื่อมด้วยแปรงลวดนะครับ ครับการเชื่อมเบื้องต้องให้ตรงตำแหน่งที่ตั้งนะครับ แบบนี้ ครับ ทำที่มาเอาไว้นะครับมาดูต่อเลยครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อจนเสร็จนะครับ
กลัวขอเลย ขอเลย
ดูดูคนจีนเลยหนูโอ้ยทางหนักจีนเลย
เริ่มใหญ่กล้วย เออ
นี่คือแนวเชื่อมนี่ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนทำความสะอาดชิ้นงานนะครับก็จะใช้แปรงลวดในการขัดชิ้นงานนะครับ จะเป็น แนวเชื่อมที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับการสาธิตในวันนี้เป็นแนวทางในการเชื่อมให้กับผู้คนที่สนใจในด้านงานเชื่อมได้นะครับขยันฝึกบ่อยๆจนเกิดความชำนาญในโอกาสนี้ต้องขอบคุณเพื่อนในกลุ่มขอบคุณตูธีรพงศ์นะครับวิทยาลัยสารพัดช่างพัทลุงและผู้ที่เข้ามาชมคลิปทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ